สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ เข้าสู่ช่องแดง ชาแนล นะครับ วันนี้ก็จะมาเย็นนี้ก็จะทำอาหารให้น้องเตี้ยอีกแล้วครับนะ อ่า ข้าวนี่ครับ ข้าวก็เพิ่งหุงมาใหม่ๆนะครับเนาะ นี่ก็เป็นข้าวหอมมะลิอย่างดีนะครับ เตี้ยเขาจะไม่กินข้าวอื่นนะครับ เป็นหอมมะลินะครับ นี่คือนะครับ ตับย่างนะ เดี๋ยวจะคลุกให้นะครับ ตับย่างนะครับ ซื้อมานะฮะ นี่ เป็นตับย่างนะครับ นะครับ นี่นะครับ สามไม้ด้วยกันนะ ไม้ละสิบบาทนะครับ มื้อนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะขยำนะครับ เหยาะน้ำปลานิดหน่อยไปแล้วนะครับ นี่ ข้าวเน้นเลยนะครับ ต้องเป็นหอมมะลินะครับ ของเขา อือหือ จะหอมนะครับ ต้องขยำให้เข้ากันหน่อย ถ้าเราไม่ขยำเนี่ยมันจะคัดกิน อ่า แต่ตับนะครับ มันจะไม่กินข้าวนะ เราต้องปนเข้าไปด้วยกันนะ มันหลอกให้กินอะไรประมาณนี้ ไม่ได้หรอก น้องเตี้ยเขาฉลาดอยู่นะครับ นี่ คลุกให้มันเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ คลุกอย่างดีนะครับ เดี๋ยวจะไปลองล้างมือแป๊บนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปให้มันแล้วนะนี่นะครับ ได้ไปหนึ่งถ้วยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปให้ เอาไปให้มันนะครับ มันนอนแอ้งแม้งอยู่ตรงเนี้ย อ่ะ เห็นไหมอ่ะ โอ้ย โอ้ย อ่ะ นี่เห็นไหม ดูสิ โอ้โห มืดเลยเนี่ย มืดแล้วนะครับ มานี่มา มาตรงนี้มา เร็ว วิ่งตุ้ดุ่งตุ้ดุ่งมาเลย มานี่มา มา ฮะ ตรงนี้มา เร็ว ฮะ วิ่งตุ้งดุ่งตุ้งดุ่งมาเลย นี่ครับ ฮะ ฮะ โอ้โห เอา นี่นะครับ เป็นไง นี่ก็จะเป็นอาหารโปรดของเขา เพราะว่าสดๆใหม่ๆนะ ข้าวก็หุงเพิ่งเสร็จนะครับ อย่างร้อนๆอุ่นๆนะ นี่นะครับ วิถีชีวิตของเตี้ย กลางวันก็กินนมไปกล่องนึงแล้วนะ อืม เย็นก็มื้อเย็นนะครับ เอาละ ต้องหลอกให้กินบ้างนะ มันก็พยายามจะแซะหากินแต่ตับเนาะ มันชอบกินตับ ตัวนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ ชอบมากนะ <laughs> นี่นะครับ ดูนะครับ น้องเตี้ย แห่งกกอกนะครับ นี่นะครับ หางดอกด้วยเขาอะ นี่ครับ ดูกินนะครับ อืม ยามมีก็กินนะครับ ยามไม่มีก็อดด้วยกันเนาะ ประมาณนี้นะครับนะ กินอย่างดีๆหน่อยนะ อื้อหือ นี่นะครับ น้องเตี้ย ไม่ธรรมดานะครับ อ่า คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้แอดด้วยนะครับเนาะ สวัสดีครับ